สวัสดีค่ะ วันนี้ติ๊กจะพาทุกท่านมาชมกล้วยไม้เอื้องผึ้งนะคะ จากคลิปที่ผ่านมาติ๊กพาทุกท่านมาชมเอื้องผึ้งในลักษณะการแทงช่อดอกแล้วก็เป็นลักษณะดอกตูมนะคะ อันนี้ก็เริ่มบานออกมาอย่างสวยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลย กล้วยไม้ป่าเอื้องผึ้งช่วงฤดูกาลนี้ พาทุกท่านมาชมลักษณะการบานของดอกเขาค่ะ ในช่อนี้เป็นช่อที่บานหลังเขาเลยนะคะ ในกอนี้จะมีการบานอยู่3ช่อดอก ช่อดอกแรกที่บานไปแล้ว ก็จะมีการเหี่ยวร่วงโรยนะคะ บานก่อนก็จะร่วงโรยเหี่ยวก่อนนะคะ ส่วนอันนี้เป็นช่อดอกที่สองที่เขามีลักษณะ การบานออกมา ก็จะมีดอกที่บานเต็มที่ ลักษณะดอกเอื้องผึ้งที่บานเต็มที่แล้วก็จะมี ลักษณะ ดอกที่ แบบนี้เลยนะคะ ลักษณะสีก็จะเข้ม ก็ ลักษณะก็จะบานออกมา สุดมีลักษณะแบบนี้ แล้วก็มีดอกที่เริ่ม เหี่ยวมาหนึ่งดอกนะคะ สำหรับกล้วยไม้ป่าเอื้องผึ้งนี้ลักษณะการบานของเขา ก็จะบานออกมา ไม่ทนมากนะคะ เพราะว่าลักษณะกลีบใบกลีบดอกก็จะมีลักษณะที่อ่อน กลีบที่อ่อน การทนของการบานของดอกเขาก็จะไม่ค่อยคงทนนะคะ เนื่องจากเอื้องผึ้งนี้กลีบดอกเขาจะมี ลักษณะที่บางมากเลยนะคะ เลยทำให้การบานของเอื้องผึ้งนี้ จะบานได้เห็นไม่นานนะคะ เหมือนช่อดอกแรกที่ในตอนนี้ที่ว่ามีลักษณะการบานออกมา ก็จะร่วงไว ร่วงโรยก่อน เริ่มร่วงโรยไปบ้างเยอะเลยนะคะ อันนี้กลีบก้านดอกช่อดอกที่สองที่บานลงมานะคะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นดอกที่บานเป็น ช่อดอกที่3นะคะที่มีลักษณะการบาน อันนี้บานยังไม่สุดไม่เต็มที่นะคะ สีดอกก็จะเหลืองอ่อนไม่เข้มมากนะคะ ลักษณะช่อดอกของเอื้องผึ้งก็จะเป็นดอกที่เป็นพวงย้อยระยะลงมา ดูจากลักษณะ ก้านดอก อันนี้ก้านดอกที่เขาแทง ยาวยื่นออกมาแล้วก็ลักษณะดอกก็จะเป็นพวงหลายดอกเลยนะคะ ลักษณะพวงก็จะมีความสวยสดงดงามสีเหลืองนวล สวยงามสมกับชื่อเลยนะคะ ในกล้วยไม้ชนิดพันธุ์นี้จะเป็น กล้วยไม้ ป่าที่ มีลักษณะดอกที่สวยงามมากเลยนะคะสำหรับกล้วยไม้เอื้องผึ้งนี้ ดอกสีเหลืองสวยดูแล้วชม สะดุดตาเลยนะคะสำหรับกล้วยไม้ชนิดพันธุ์นี้ ในหนึ่งปีเราจะเห็นมาชมอยู่หนึ่งครั้งนะคะสำหรับกล้วยไม้เอื้องผึ้งนี้ วันนี้ติ๊กถือโอกาสพาทุกท่านมาชมดอกสวยๆงามๆเลยนะคะ ช่วงฤดูกาลนี้เอื้องผึ้งก็จะแทงช่อดอกนะคะ มีนาถึงเมษายนนี้ก็จะเริ่มแทงช่อดอกออกมา เป็นกล้วยไม้ป่าที่ มีลักษณะออกดอกช่วงฤดูหน้าแล้งหน้าร้อนนะคะ สำหรับกล้วยไม้ป่าชนิด นี้นะคะ สำหรับเอื้องผึ้งที่มี ลำต้นที่แทงช่อดอกออกมาแล้วก็ไม่สามารถแทงช่อดอกออกมาได้อีกนะคะเหมือนลักษณะ ลำต้นตัวนี้ เป็นลำต้นที่ผ่านการแทงช่อดอกก็จะสังเกตจากก้านเก่าของเขา ก็จะมี ท่านที่ ถามมาในคลิปวิดีโอที่ผ่านมาว่า ต้นเอื้องผึ้งที่ผ่านการแทงช่อดอกแล้ว สามารถให้ดอกได้อีกไหมติ๊กก็ บอกได้เลยนะคะว่าการที่ กล้วยไม้ ชนิดที่ ลำหน้านะคะตัวอย่างเช่นเอื้องผึ้งหรือว่าแคทริยา ต้นที่ผ่านการแทงช่อดอกแล้วไม่สามารถ ออกดอกให้ได้เห็นอีกนะคะ ส่วนลำต่อไปเหมือนดอกเหมือน ลำนี้นะคะที่หน่อลำที่เขาแทงออกมา นี่คือลำที่เขาจะสามารถ แทงช่อดอกได้อีกในอนาคตต่อไปนะคะ ถ้าลูกลำเขามีลักษณะการเจริญเติบโตที่พร้อมที่จะแทงช่อดอกได้นะคะ ที่ก็ได้พาทุกท่านมาชมกล้วยไม้เอื้องผึ้งมีลักษณะบานสวยงามเลยนะคะสำหรับกล้วยไม้ชนิดพันธุ์นี้จะบานในช่วงฤดูหน้านี้นะคะ อันนี้เป็นช่อดอกที่ บานก่อนก็จะมีลักษณะการร่วง ดอกใบก็จะมีลักษณะเหี่ยวร่วงก่อนนะคะ ส่วนอันนี้เป็นช่อดอกที่สองที่มีลักษณะการบาน ดอกก็จะเริ่ม สีเข้ม เป็นสีเหลืองเข้มเลยนะคะ ส่วนอันนี้ช่อดอกที่สามที่มีลักษณะการบานหลังก็ สีเหลืองก็จะสีเหลืองอ่อนนะคะ จากลักษณะการบานของเอื้องผึ้งนี้ ถ้าเรา เลี่ยงการรดน้ำได้ช่วงฤดูกาล ดอกบานอย่างนี้นะจะเป็นการเก็บดอกไว้ได้ชม ได้นานกว่าใน ที่จะโดนน้ำนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมช่องติ๊กอีสานพาดู YouTube ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ติ๊กด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ